บล.อินโนเวสท์ เอ็กซ์ ประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยจะฟื้นตัวในช่วงครึ่งปีหลัง หนุนโดยเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวพร้อมเพรียง การปรับลดดอกเบี้ยของเศรษฐกิจพัฒนาแล้ว และการเบิกจ่ายงบประมาณของไทยที่เร่งตัวขึ้น หนุนเศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาด เซ็ต Index สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด บล.อินโนเวสท์ เอ็กซ์ เรือธงด้านการลงทุน ภายใต้ เอส ซี บี เอ็กซ์ Group ประเมินภาพรวมเศรษฐกิจโลกไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นสัญญาณฟื้นตัวอย่างพร้อมเพรียงกัน เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวในหลายภูมิภาค เช่นยุโรปและเอเชียที่ฟื้นตัวชัดเจน ด้านเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง แม้จะแสดงสัญญาณชะลอตัวลงแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือ soft landing ทำให้ธนาคารกลางสหรัฐสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับเศรษฐกิจหลักอื่นได้แก่ อี ซี บี ที่ปรับลดนำไปแล้วก่อนหน้า ซึ่งการปรับลดดอกเบี้ยจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นในภาพรวม ขณะที่เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวจากการเบิกจ่ายงบประมาณที่เร่งตัวขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง รวมถึงภาคการผลิตและท่องเที่ยว ประเมินเศรษฐกิจไทยจะขยายตัว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประเมินเป้าหมาย เซ็ต Index ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ชี้เป้าหุ้นเด่นไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ผลประกอบการเติบโต และได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ย ได้แก่หุ้น Advance เค ซี อี โอ เอส พี พี ที ที จี ซี และ ที ยู เมืองไทยประกันชีวิตจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศแก่โรงพยาบาลคู่สัญญา เมืองไทย Life Assurance Hospital Awards สองพันยี่สิบสาม มุ่งยกระดับมาตรฐานการบริการที่เป็นเลิศในทุกมิติ โดยในพิธีได้รับเกียรติจากนายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ในฐานะประธานกิตติมศักดิ์เป็นประธานในพิธีขึ้นมอบรางวัลให้แก่โรงพยาบาลคู่สัญญา เพื่อเชิดชูเกียรติและยกย่องในความมีมาตรฐาน และความมุ่งมั่น พัฒนาประสิทธิภาพการทำงานในทุกด้าน นำมาซึ่งการส่งมอบการให้บริการที่เป็นเลิศในทุกมิติ และสร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้าคนสำคัญ โดยมีนายสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานบรรณาธิการบริหารวารสารการเงินธนาคาร นางวิลาสินีพุทธิการัน Director of เอส ซี บี TechX นายเผ่าทองทองเจือ ที่ปรึกษาประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้าน Environmental Social and Governance บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นายณัฐวุฒิ อมรวิวัฒน์ กรรมการและกรรมการบริหาร บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน นางสาวชินตา ศรีจินตะอังกูล Thailand Size Leader บริษัท เอ็น ซี Nielsen ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายสาระล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และดอกเตอร์สุธีโมกขเวช กรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เข้าร่วมในพิธี โดยงานจัดขึ้นณโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ โดยนายสาระล่ำซำ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่า
การทำเรื่องของตัวเมืองไทย Hospital Award นะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับมาจากหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการบริการด้านของทางการแพทย์ด้านของการสื่อมวลชนรวมถึงจนด้านของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำต่อเนื่องนะครับแต่ที่สุดก็คือว่ามาจากในแง่ของการตอบรับจากลูกค้าครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบครับขอบคุณมากนะครับครับ
ออมสินจับมือ TIPlife เปิดตัวบัตรเดบิตออมสินอุ่นใจ บัตรเดบิตใบแรกใบเดียวที่คุ้มครองชีวิต ช่วยคนไทยอุ่นใจ เข้าถึงประกันชีวิตเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้รับความคุ้มครองสูงสุด หกแสน บาท บัตรเดบิตออมสินอุ่นใจ เป็นบัตรเดบิตที่มาพร้อมกับบริการเพิ่มความคุ้มครองให้กับผู้ถือบัตร โดยจะได้รับสิทธิประโยชน์คุ้มค่าเมื่อเทียบกับบัตรเดบิตแบบมีประกันอื่นๆมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าสำหรับบัตรใหม่ หนึ่งร้อย บาท และค่าธรรมเนียมรายปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับบุคคลธรรมดาตั้งแต่อายุ สิบสองถึงเจ็ดสิบห้า ปี คุ้มครองต่อเนื่องจนถึงอายุ แปดสิบ ปี โดยให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยวงเงิน สี่แสน บาท กรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไป วงเงิน ห้าแสน บาท และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณภัย ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง หกแสน บาทและยังสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาล เนื่องจากอุบัติเหตุตามจริง วงเงิน สามหมื่น บาทต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ทั้งนี้สามารถสมัครใช้บริการได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ นางสาวนพวรรณ รัตนเวคิน รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน กลุ่มลูกค้าบุคคลเปิดเผยว่า
นี้นะคะก็เป็นความร่วมมือร่วมกันของธนาคารออมสินกับ TIPlife นะคะที่เรามีแนวคิดเดียวกันนะคะที่ต้องการสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย ก็เลยออกบัตรเดบิตใบแรกใบเดียวของประเทศไทยนะคะที่คุ้มครองชีวิตทุกกรณีค่ะ
นายนพพร บุญลาโภ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่า
โปรเจกต์นี้อยากจะให้ประชาชนคนไทยใช้จ่ายเงินจากเงินสดเป็นบัตรเดบิต ทางธนาคารออมสินโดยท่านรองนพวรรณเนี่ยก็ได้ปรึกษาทิพยประกันชีวิต ในชีวิตจริงของผมเนี่ยก็ชำนาญเรื่องประกันภัยแล้วก็ประกันชีวิต ก็เลยเอาความถนัดเป็นตัวเพิ่มเติม ก็เลยสร้าง product อันนี้ขึ้นมาเพื่อเติมเต็มให้กับประชาชนที่อยากจะได้ความคุ้มครองทั้งด้านการใช้จ่ายเงินที่มีคุณภาพ หรือ ใช้ชีวิตแล้วลดความเสี่ยง เพราะว่าเรามีกรมธรรม์ประกันชีวิตคุ้มครองอยู่ภายในตัวบัตร
เอ ไอ เอ ประเทศไทย มอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่โรงเรียนที่ชนะเลิศในโครงการ สุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest Schools ปีที่สอง เอ ไอ เอ ประเทศไทย จัดพิธีมอบรางวัล สุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest Schools ปีที่สอง เพื่อเชิดชูเกียรติแก่โรงเรียนที่ชนะในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษารวม ยี่สิบหก โรงเรียน จากทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด โรงเรียนที่ส่งผลงานเข้ามาประกวด โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ร่วมด้วยผู้แทนจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า ดอกเตอร์จักรนิต คณานุรักษ์ ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการพัฒนากำลังคนดิจิทัล ให้เกียรติร่วมมอบรางวัลแก่โรงเรียนที่ชนะ ซึ่งพิธีมอบรางวัล สุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest Schools ปีที่สอง จัดขึ้นณ เอส เอฟ World Cinema Central World พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นภาคเอกชนอย่าง เอ ไอ เอ ประเทศไทย ให้ความสำคัญแก่เยาวชนไทย ผ่านการจัดโครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest Schools อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สอง เพื่อมุ่งส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมต่างๆ ที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพของเยาวชนไทยอย่างแท้จริง นายนิคิล แอดวานี ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอ ไอ เอ ประเทศไทย กล่าวว่า ผมขอแสดงความยินดีและขอชื่นชมอย่างยิ่งกับทุกโรงเรียนที่ได้รับรางวัล สุดยอดโรงเรียนสุขภาพดี เอ ไอ เอ Healthiest Schools ในปีนี้ ความสำเร็จของโครงการนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ เอ ไอ เอ ในการช่วยเหลือผู้คนและชุมชนของเราให้ได้มีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น เอ ไอ เอ จะยังคงเดินหน้าส่งเสริมสุขภาพในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ การใช้ชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง การมีสุขภาพที่ดี และการดูแลสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน ตลอดทั้งมอบความรู้ผ่านสื่อการสอนให้แก่นักเรียน คุณครูผู้ปกครอง เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไป เค พี ไอ ย้ำความสัมพันธ์กับพันธมิตร คิว บี อี มุ่งเพิ่มยอดขาย เจาะตลาดธุรกิจประกันภัย พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เอาใจผู้ใช้รถยนต์ บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชนหรือ เค พี ไอ สร้างโอกาสเพิ่มรายได้ มุ่งเสริมนโยบายขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้ารายใหม่ จับมือพันธมิตรธุรกิจ คิว บี อี Automotive Protection หรือ คิว บี อี บุกส่วนแบ่งตลาดประกันภัยรถยนต์ พัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ออกสู่ตลาดรถยนต์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา เค พี ไอ มีนโยบายที่จะเสริมความแข็งแกร่งของการดำเนินธุรกิจ ร่วมกับพันธมิตรที่มีประสบการณ์ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพการแข่งขันในธุรกิจประกันภัย ให้เติบโตและสร้างยอดขายให้มากขึ้น นางสาวสุชาวดีแสงอนงค์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน หรือ KPI กล่าวว่า
ก็เป็นการแถลงข่าวนะคะ เป็น Product ที่เราเรียกกันเป็นโครงการ Automotive Protection ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท KPI กับบริษัท คิว บี อี ที่ ยู เค โดยหลักเนี่ยวันนี้จะเป็น Press ที่ แนะนำพันธมิตรทางธุรกิจ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอปิดความเสี่ยงให้กับลูกค้านะคะทำให้ลูกค้ามีความสบายใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจาก Motor Insurance เข้าดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ Financial Gap ก็จะดูแลส่วนต่างของวงเงินนี้ด้วย
ด้านมิสเตอร์อัลเบิร์ตโช ผู้จัดการทั่วไปภูมิภาคเอเชีย คิว บี อี Automotive Protection หรือ คิว บี อี กล่าวว่า คิว บี อี ยินดีอย่างยิ่งในความสำเร็จที่ได้ร่วมมือกับ KPI และสถาบันการเงินชั้นนำในประเทศไทย ภายใต้ผลิตภัณฑ์ Extended Warranty คิว บี อี กับ KPI ยังมองโอกาสในการเติบโตในตลาดธุรกิจประกันภัย นอกเหนือจากประกันคุ้มครองอะไหล่รถยนต์ที่ให้ลูกค้าอุ่นใจในการขับขี่ หมดข้อกังวลค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถยนต์ในกรณีรถเสีย เราเล็งเห็นปัญหาของกลุ่มสถาบันการเงินที่ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ หากกรณีที่รถยนต์ของลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ชนเสียหายหนัก ประกันภัยรถยนต์จะคุ้มครองที่ทุนประกันสูงสุดไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารถยนต์